ไม่มีเนาะเอากลุ่มที่2 Prosperity Gospel อันนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันและกลุ่มนี้ก็มีเยอะแยะมากมาย นะครับ Prosperity Gospel หมายความว่าคือเราเห็นว่าปัจจุบันเป็นยุคเฟื่องฟูของคำสอนนี้จะเห็นได้ใช่ไหมครับจากชั้นวางหนังสือคริสเตียนและคริสตจักรต่างๆที่สอนเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกพี่น้องว่าพี่น้องไปดูที่คลินิกคุณยาสิ หนังสือภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ชั้น Shelf Christianity มีแต่โจเอลออสตินเบนนี่ฮิน จอยส์ไมเยอร์ ดาเล็ก แค่นั้นในขณะที่หนังสือเรื่องพระคัมภีร์เรื่องอะไรมีน้อยมาก เราดูก็ได้ในภาษาไทยสำนักพิมพ์แม่น้ำเอ่ยชื่อเลย ไม่มีอะไรเลยมีแต่เรื่องของความเจริญรุ่งเรือง Prosperity Gospel 2 คำสอนว่าคริสเตียนทุกคนจะได้รับความรุ่งเรืองร่ำรวยไม่ป่วย พวกนี้เน้นอยู่แค่นี้ แล้วถามว่าอันนี้คริสตจักรที่เติบโตส่วนใหญ่คือคริสตจักรที่เน้นความรุ่งเรืองร่ำรวย การไม่เจ็บไข้ได้ป่วย นะครับนี่เขาคิดแค่นี้ ทีนี้เรามาดูด้วยกัน ข่าวประเสริฐความมั่งคั่ง พวกนี้จะใช้อะไร คำสัญญาทางอับราฮัม ข้อที่พระเจ้าอวยพรอับราฮัม แล้วเขาบอกว่าถ้าเราเชื่อในพระเจ้าเราเป็นเชื้อสายของอับราฮัมถ้าเช่นนั้นเราก็จะได้รับพรจากอับราฮัมด้วยผ่านทางอับราฮัมด้วยในปฐมกาลใช่ไหม นี่คือคำสอนของเขานะ2เราให้ดูด้วยกันก่อนแล้วเราค่อยมาตีความทีละอย่าง
อืม
ผู้เชื่อจะร่ำรวยมากมาย คนที่เป็นคริสเตียน จะต้องเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เขาใช้ข้อนี้2โครินธ์บทที่8ข้อที่9อ่ะเปิดดู อันนี้คือข้อที่เขาใช้แล้วเราจะมาดูด้วยกันว่ามันจริงๆมันคืออะไรแล้วจริงๆเป็นไปตามที่เขาพูดไหม2โครินธ์บทที่8ข้อที่9
เพราะว่าท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้ว แม้พระองค์ทรงมั่งคั่งก็ยัง ทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่งเนื่องจากความยากจนของพระองค์
คำนี้คำเดียว เห็นไหมท่านจะเป็นคนมั่งคั่ง แค่นี้แล้วเขาบอกว่าเห็นไหมเนี่ยพระเยซูยอมยากจนเพื่อเราฉะนั้นท่านจะเป็นคนมั่งคั่ง อันนี้คือคำถามเขานะ อันนี้คือความเชื่อของเขาเขาใช้ข้อเดียวคำว่าท่านจะเป็นคนมั่งคั่ง
คำเดียว
คำเดียวเลย รอแหละ อันที่3เดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันทีละ step เนาะรอดูรวมก่อน
ค่ะ
เขาจะบอกว่าการถวายเป็นพระพรตามขนาด
ค่ะ
หมายความว่าถ้าคุณถวายเยอะคุณจะได้พระพรเยอะ คุณถวายน้อย
อืม อืม
คุณก็ได้รับพระพรน้อย
อืม
ใครถวาย 10,000 ได้พร 10,000 ใครถวาย2 บาทก็ได้ทองได้พรไป2 บาท ใช้ข้อไหน
อืม
ลูกาบทที่6 ข้อ38เราดูซิลูกา
กา
6:38 พูดยังไง
อืมกา
จงให้เขา แล้วพวกท่านจะได้รับด้วยแบบยัด สั่นแน่นพูนล้นเต็มหน้าตักของท่าน
อ่าน
เพราะว่าเมื่อท่านตวงให้เขาเท่าไร ท่านก็จะได้รับการตวงกลับคืนไปเท่านั้นเช่นกัน
อ๋อ
เห็นไหมท่านตวงให้เขาเท่าไหร่ท่านก็ได้เท่านั้นโอ้ย
อ๋อ
ตรงเป๊ะเลย เราจะว่าเราไม่ตีความพวกนี้จะบอกว่าคุณว่าแต่พวกเราไม่ตีความตามตัวอักษรใช่ไหม literature นี่เราตีความตาม literature เลย เห็นไหมท่านตวงเขาด้วยธนานันใดพระเจ้าจะให้เราตวงเท่านั้น ดูต่อกาลาเทียบทที่6ข้อ7กาลาเทียบทที่6ข้อ7
เทีย
กาลาเทียบทที่6ข้อ7
อย่าหลงเลย ท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าใครหว่านอะไรลงก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น
เห็นไหมครับใครหว่านอะไรก็จะเกี่ยวสิ่งนั้นเขาก็ตีความว่าถ้าคุณหว่าน เงินคุณก็ได้เงินถูกไหม ตรงเป๊ะอีกแล้วเนาะตีความตามตัวอักษรอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับแล้วสุดท้าย ความเชื่อ
อืม
เห็นไหมพี่น้องพวกนี้พูดอยู่คำเดียว ความเชื่อ ท่านก็จะได้
อืม
เอาแหละทีนี้เรากลับมา คำสัญญาทางอับราฮัมเราจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง
อืมเข้าใจ เข้าใจว่า เข้าใจว่าพระเจ้าอวยพรอับราฮัม
ครับ
แล้วเขาก็เลยคิดว่าเราก็เป็นคริสเตียนด้วยแล้วพระเจ้าจะอวยพรเรา
ใช่เพราะเราก็บอกว่าเราเป็นเชื้อสายของอับราฮัมใช่ไหมในความเชื่อ
อ่า ใช่
ถ้าเช่นนั้นพระคัมภีร์อวยพรอับราฮัม เราเป็นเชื้อสายของอับราฮัมเราก็ต้องได้รับด้วย
อืม
นี่คือหลักการของเขา
อืม
เราจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง
เราไม่ใช่เชื้อสายอับราฮัม
ใช่เลย
<laughs> ไม่ใช่
เชื่อเขาเลย
เชื่อ
ใช่เลย
<laughs>
ใช่
ก็คำถามมีความจริงเราก็ดูง่ายๆไงพระเยซูไง พระองค์เป็นเชื้อสายของอับราฮัมเนี่ยนะ
อืม
เป็นใช่ใช่
พระองค์บอกพระคัมภีร์บอกว่าไงล่ะพระองค์พูดยังไง
ผมยากจน
ยากจนใช่ไหมพระองค์บอกว่าที่วางศีรษะจิ้งจอกยังหมาป่ายังมีโพรง
โอ้
แต่บุตรมนุษย์ยังไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ
ใช่
มารีล่ะเชื้อสายของอับราฮัมไหมแม่พระเยซูอ่ะ
เป็น
แม่พระเยซูใช่
แต่ตอนที่เขาถวายเครื่องเผาบูชาเนี่ยเขาถวายอะไร
นกเขา
นกเขา
ใช่
ซึ่งการถวายนกเขานี่คือรู้ไหมคืออะไร
จน
คนจน
สัญลักษณ์ของคนจนถูกไหมคนรวยก็ถวายแกะ
แกะ
แกะ
มารีโยเซฟยังถวายนกเขาแสดงว่าเขาก็ไม่ได้มีเงินแสดงว่าคนชอบธรรมแล้วถามว่ามารีกับโยเซฟเขาไม่ใช่คนชอบธรรมเหรอ
อืม
พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าเขาชอบธรรมนะ
ใช่
ถูกไหมแต่ทำไมเขายังยากจนอยู่ฉะนั้นการที่เราไปตีความว่าถ้าอับราฮัมรวยแล้วเราต้องรวยตามอับราฮัมถ้าฉะนั้นอาจารย์ไม้ไม่มีเมีย2คนเหรอ เพราะอับราฮัมมีภรรยาหลายคนถูกไหม
ฉะนั้น
สาม
ใช่ไหม
ปฏิเสธไม่ได้
<laughs> ถ้าจะเอาเรื่องของถ้าเราตามต้องตามอับราฮัมทั้งหมด แต่เราเห็นได้ว่า ไม่ใช่ใช่ไหมฉะนั้นเราไปหยิบแค่คำสัญญาของอับราฮัมโดยที่เราไม่ได้ดูบริบท ไม่ใช่เชื้อสายของอับราฮัมทุกคนรวยถูกไหม
ใช่ใช่
สาระสำคัญของพระเจ้าคืออับราฮัมเป็นเชื้อสายที่พระเจ้าบอกเป็นเหมือนตัวแทนของความเชื่อใช่ไหมเป็นบิดาแห่งความเชื่อ
ใช่
แค่นั้น
อ๋อใช่
ทำไมเขาไปบอกว่าเราสัญญาทางคำสัญญาทางอับราฮัม
อืม
ตัดตอนบริบทอีกแล้วข้อที่2ที่เขาใช้2โครินธ์บทที่8ข้อที่9พี่น้องจะตีความยังไง
อื
ผู้เชื่อจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่ง
ม เออ
สองโครินธ์บทที่10
ต้องดูบริบท ต้องดูบริบท
ดองใช่ไหมคุณมนพูดถูกต้องดูที่บริบทถูกไหม
ใช่
2โครินธ์บทที่8บริบทคืออะไร
บริบทคือ
ให้การให้
ให้ด้วยใจกว้างขวาง
การ
การให้ด้วยใจกว้างขวาง โครินธ์กำลังเกิดอะไรขึ้น2โครินธ์บทที่8
เขามีปัญหา แตกแยกในคริสตจักร
มาฮะใน
อ๋อ
เรื่องของบทที่8กับบทที่9
อ๋ออ๋อบทที่8กับบทที่9
มีบางคน
อืม
บอกจะถวายแต่ไม่ได้ถวายแล้วก็อาจารย์เปาโลก็เลย
อืม ใช่
ช่วยแนะนำเรื่องการถวายว่า ควร ถวายแต่เนิ่นๆเตรียมตัววางแผนแล้วก็ ถวายอย่างเป็นระเบียบ
คือใน2โครินธ์เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าตอนก่อนหน้านั้นอาจารย์เปาโลเขาเดินทางไปที่ต่างๆในส่วนหนึ่งก็คือ ช่วงนั้นคริสตจักรเยรูซาเล็มใช่ไหมเกิดความทุกข์ยากเกิดการอดอยาก
ใช่ ใช่
ก็เลยอาจารย์เปาโลก็เลยทุกครั้งที่เข้าไปแต่ละเมืองต่างๆเนี่ยเขาก็จะเลี่ยรายการถวายเพื่อเอาไปช่วยพี่น้องที่เยรูซาเล็มถูกไหม
ใช่
ทีนี้โครินธ์ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ถือว่าเป็นคริสตจักรเศรษฐี
อืม
แล้วเขาบอกว่าจะช่วยจะถวายให้
ใช่
แต่ ไม่ได้ทันทีเลย <laughs> ไม่มีเลยถูกไหม
เขา ใช่
และถ้าเราดูใน2โครินธ์บทที่8ข้อตั้งแต่ข้อที่1พี่น้องจะเห็นชัดเจนว่าผู้เขียนเขากำลังพูดถึงอะไรคริสตจักรมาซิโดเนียเปรียบเทียบกับมาซิโดเนียถูกไหมเอาเราดู2โครินธ์บทที่8ข้อที่1
พี่น้องทั้งหลาย เราอยากให้ท่านรู้ถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ประทานแก่คริสตจักรต่างๆ ในแคว้นมาซิโดเนีย
ข้อ2เพิ่มด้วย
เพราะในขณะที่พวกเขาเผชิญการทดสอบมากมายจากความยากลำบากนั้น ความยินดีที่เต็มล้นและความยากจนอย่างที่สุดของพวกเขาได้ล้นออกมาเป็นใจกว้างขวางยิ่ง
สังเกตดีๆเห็นไหมคริสตจักรที่เปาโลมาเปรียบเทียบเนี่ยเป็นมาซิโดเนียคริสตจักรเศรษฐีไหม ไม่นะเพราะข้อที่2พูดชัดเจนในขณะที่เขาเผชิญการ
ยากจน
ทดสอบมากมายจากความยากลำบากนั้นเขาก็ยังยินดีที่เต็มล้นใช่ไหม
ใช่
ถึงแม้เขาจะยากจนอย่างที่สุดเขาก็ล้นออกมาด้วยใจยินดี
ใช่
ถ้าพี่น้องดูตั้งแต่ข้อที่3ที่4นะเปาโลยังไม่อยากรับเงินเลย
อืมใช่
คือแบบ <laughs> คริสตจักรไม่มีอ่ะใช่ไหมเปาโลยังรู้สึกแบบโอ้ยมันยากจนจริงแบบบางทีแบบถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนาะสูเลี้ยงตัวเองก่อนเถอะนะค่อยไปให้คนอื่นถูกไหม
อืม
เขายากจน แต่เขา
อืม
ถวาย
ใช่
นึกภาพตามดีๆนะ แล้วเปาโลก็กลับโยนไปที่โครินธ์ โครินธ์เป็นคริสตจักรที่ร่ำรวยใช่ไหม
รวย
ถ้าดูดีๆ
อืม
เปาโลกำลังเหน็บ
ใช่เนมเนม
ประชด
อืม
ก็พวกท่านมั่งคั่งไงพระเยซูยอมยากจนเพื่อให้ท่าน
อืม
มั่งคั่งแล้วอยู่ไหน <laughs> ทำไมท่านไม่ถวายโดยที่เปรียบเทียบกับโครินธ์กับมาซิโดเนีย ซึ่งยากจน แต่ถ้าเขารวยฝ่ายวิญญาณใช่ไหมเขายังเต็มใจให้แต่ในขณะที่ท่านพระเยซูยากจนเพื่อให้ท่านมั่งคั่งคริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรที่มั่งคั่งนะ อยู่ไหน บอกว่าจะทำแต่ไม่ทำนี่คือ context ของบริบทถูกไหม
ใช่
เราไปเอาแต่ข้อนี้แล้วถามกลับถ้าข้อนี้เป็นจริงแล้วทำไมมาซิโดเนียยังยากจนอยู่ล่ะ ถูกไหมถ้าเขาบอกว่าผู้เชื่อจะร่ำรวยแล้วถ้าถามว่าถ้าผู้เชื่อจะร่ำรวยเยรูซาเล็มจะไม่รวยเหรอในเมื่อเยรูซาเล็มเหมือนก็เป็นศูนย์กลางของผู้เชื่อในเวลานั้นเลยคริสตจักรใหญ่ๆก็อยู่ที่นั่นใช่ไหมยากอบน้องพระเยซูก็เป็นศิษยาภิบาลอยู่เยรูซาเล็มด้วย จะไม่รวยกว่าเหรอแต่ทำไมเยรูซาเล็มยังยากจนอยู่แล้วมาซิโดเนียที่ยากจนก็ยังยากจนอยู่แต่เขาถวายช่วยแต่โครินธ์เมืองมั่งคั่งโบสถ์มั่งคั่งโบสถ์เศรษฐี แต่ทำไมไม่ช่วย นึกภาพออกใช่ไหม เปรียบเทียบก็ได้อันนี้เมือง ถ้าบอกว่าจะช่วยคริสตจักรที่อเมริกาคริสตจักรสายชีวิตใหม่เราไม่ค่อยมีเงินใช่ไหมแต่เราช่วย ในขณะยกตัวอย่างคริสตจักรสุรินทร์ผมมันมีแต่เศรษฐีแล้วไม่ใช่สุรินทร์เพราะสุรินทร์บ้านนอกคริสตจักร ที่กรุงเทพสีลม
ค่ะ
แบปติสสีลมนะมีแต่ย่านเศรษฐีเลย บอกว่าจะช่วยแต่ไม่ช่วย แล้วผมก็เลยไปบอกว่าดูซิขณะคริสตจักรชีวิตใหม่ ยากจนพี่น้องเขายังถวายด้วยใจยินดีแต่พวกท่านมั่งคั่งพระเยซูยอมจนเพื่อท่าน แล้วทำไม ท่านไม่ทำอย่างอะไรเลย <laughs> นึกภาพที่เปาโลพูดหรือยัง
ใช่
นี่คือบริบทของ2โครินธ์บทที่8ใช่ไหม
ใช่
นะถ้าดูพี่น้องดูคำตอบก็อยู่ที่ข้อที่10ด้วยเห็นไหม และข้าพเจ้าก็ออกความเห็นในเรื่องนี้ว่าเมื่อปีกายนี้พวกท่านไม่เป็นเพียงพวกแรกที่ลงมือทำแต่ยังเป็นพวกแรกที่มีความปรารถนาจะทำด้วยข้อที่11บัดนี้พวกท่านก็ควรจะทำเสียให้เสร็จ นี่คือบริบทของเขา <laughs> ถูกไหมครับพระเยซูยอมยากจนเพื่อให้โครินธ์รวยอ่ะถ้าเช่นนั้นท่านก็ทำให้มันเสร็จซะ ดูมาซิโดเนียสิจนจะตาย ข้าพเจ้าไม่อยากจะรับเลยแต่ข้าพเจ้าก็ยังรับแล้วท่านล่ะพระเยซูยอมยากจนเพื่อให้ท่านเป็นคนรวยอ่ะแล้วทำไมท่านไม่ทำให้มันเสร็จ นี่คือ context ของ2โครินธ์บทที่8เข้าใจยัง
อืม
ถูกไหมแต่เขาไปเอาแค่คำเดียวมาไง พระเยซูพระองค์ทรงยากจนเพื่อให้เรามั่งคั่ง
ใช่
โดยที่ไม่ได้ดูบริบทเลยว่านี่คือเหน็บแนมเนาะนี่คือประชดพวกคริสตจักรไฮโซใช่ไหม
อืม
<laughs> โดยเปรียบเทียบกับมาซิโดเนียซึ่งยังยากจนอยู่นะ
อืม
ถ้าเขาจะเถียงให้เขาดูบทที่8ข้อที่1อ่ะทำไมมาซิโดเนียยังยากจนอยู่วะในเมื่อเขาถวาย ใช่ไหม
ใช่
เข้าใจยัง สามคำถามของเขาการถวายเป็นพระพรตามขนาดเอาแหละดูลูกาบทที่6ข้อ38จงให้เขาใช่ไหมและพวกท่านจะรับด้วยแบบยัดสั่งแน่นพูนล้น ภาษาไทยมีเยอะแยะแท้ เต็มหน้าตักเพราะเมื่อท่านตวงให้เขาเท่าไหร่ท่านก็จะรับการตวงกลับคืนไปเท่านั้นแล้วเขาบอกว่าเห็นไหม ถ้าท่านถวายมากพระเจ้าก็จะตวงให้ท่านมาก เมื่อวานนี้เราถวายไป 21,000 ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์จะได้พระพรคืน 21,000 บาทนะ
ก็ดี
<laughs> ใช่ไหม เพราะให้ 21,000 ก็จะได้คืน 21,000
แต่จริงๆโดยความเชื่อเราจะได้สี่เท่า
เออ
ใช่
ใช่ใช่
เห็นไหมท่านตวงเขาเท่าไหร่เห็นไหมเขาบอกไงเพราะท่านตวงให้เขาเท่าไหร่ท่านก็จะได้ตวงกลับคืนไปเท่านั้นเลย ใช่ไหม นี่คือความหมายเขาเราจะอธิบายข้อนี้ยังไง
เป็นบริบทอาจารย์
บริบทคือ
เขาอย่าพิพากษาคนอื่นแต่จงให้อภัย กับคนอื่นยิ่งคุณให้อภัยเยอะเท่าไหร่คุณจะได้อภัยเยอะเยอะเยอะเท่านั้น เราอ่าน
ถูกต้อง
แล้ว จงยกโทษแล้วพวกท่านจะได้รับการยกโทษจงให้เขาแล้วพวกท่านจะได้รับ ยกโทษด้วยให้เขาก่อน
ใช่
เขาไม่ได้อ่านข้างบน
เมื่อถ้าคุณทำผิดปุ๊บคุณเขาจะยกโทษ
เขา
ถูก
ให้คุณ
ข้อ39 40ก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
คนตาบอดจะนำทางคนตาบอดได้หรือศิษย์จะใหญ่ไปกว่าครูหรือทำไมท่านพูดกับพี่น้องของท่าน
อืม
ให้เขี่ยผงขี้ดินใช่ไหมแต่ตัวท่านเองมีไม้ทั้งซ่อนทั้ง
ท่อน
ทุนทั้งซอกเอ้ย <laughs> ท่อนทั้ง
ท่อน
สูงทั้งท่อน
อ๋อ
อยู่ในตาของคุณเนี่ยบริบทไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการถวายเลย
อืม
บริบทชัดเจนเกี่ยวกับการให้อภัยเขาถูกไหม
ใช่
นี่ชัดเจนแต่เขาก็ยังดึงได้และจริงๆคริสเตียนเราส่วนใหญ่ชอบใช้แต่คำนี้ด้วย
ใช่
ให้เท่าไหร่เดี๋ยวพระเจ้าจะทวงเราให้คืนนะโดยที่เราไม่ได้ดูว่าบริบทคือพูดถึงเรื่องการให้อภัยอย่าตัดสินคนอื่นโดยที่ตัวเราก็ยังทำเหมือนเขาถูกไหมถ้าเราไปทำผิดเหมือนเขาแล้วเราก็ไปตัดสินเขาแบบเนี้ยเราก็มีโอกาสที่จะได้รับผลคืนถูกไหมครับ เป็นพยานเท็จอะไรเงี้ยเหมือนคนตาบอดนำทางคนตาบอดที่พระเยซูพูดถึงเนี่ยอุปมาหนึ่งอีกว่าคนตาบอดจะนำทางคนตาบอดได้หรือกาลาเทียบทที่6ข้อที่7ผู้ใดหว่านอะไรก็จะได้สิ่งนั้นคำตอบมันชัดเจนคือเรื่องเนื้อหนังถูกไหมถ้าท่านหว่านสิ่งซึ่งเป็นเนื้อหนังท่านก็จะเกี่ยวสิ่งซึ่งเป็นเนื้อหนังแต่ถ้าท่านหว่านฝ่ายวิญญาณท่านก็จะได้รับผลฝ่ายวิญญาณนี่ไม่ใช่เรื่องการหว่านเงินเลย นี่คือการเรื่องการที่เราแสดงผลอะไรออกมาใช่ไหมถ้าเราทำแต่สิ่งที่เป็นเนื้อหนังเราก็ได้รับสิ่งที่เป็นเนื้อหนังแต่ถ้าเราทำฝ่ายพระวิญญาณตามพระวิญญาณเราก็ได้รับผลจากพระวิญญาณนี่คือบริบทของกาลาเทียบทที่6ข้อ7ข้อ8ไม่ได้เกี่ยวกับการถวายเลย แต่พวกนี้ก็พยายามยกแต่บางข้อมาใช้ถูกไหมครับความเชื่อเช่นกัน ก็อย่างที่เราแค่พูดเหมือนพวก words of faith แล้วแหละพวกนี้ก็ชอบใช้แต่ความเชื่อแต่คำถามคือว่าถ้าพระเจ้าบอกว่าไม่คุณจะเชื่อฟังไหมล่ะ ถูกไหมหลายครั้งข้อแต่ความเชื่อแต่ข้อลืมไหมว่าชีวิตของคริสเตียนไม่ใช่แค่ความเชื่อนะครับชีวิตของคริสเตียนคือการเชื่อฟังพระเจ้าด้วยความเชื่อคือการที่เราเข้าหาพระเจ้าแต่การเชื่อฟังคือการที่เรายอมรับพระประสงค์และใช้ชีวิตของเราถวายเกียรติกับพระเจ้า Faith and obey ใช่ไหม แต่เราเอาแต่ความเชื่อโดยที่เราไม่ยอมเชื่อฟังเลยแล้วจะเป็นความเชื่อได้ยังไงถ้าไม่มีการเชื่อฟัง เขายังไม่เข้าใจความเชื่อแล้วเขาจะบอกได้ยังไงว่าขอให้มีความเชื่อเถอะ ในเมื่อถ้าเขาเข้าใจความเชื่อจริงๆเขาจะเชื่อฟังพระประสงค์ของพระเจ้าด้วย ใช่ไหม